สวัสดีครับผมบอลจาก Patteerashop นะครับวันเดี๋ยววันนี้เรามาติดตัวกล้อง เจ็ดสิบ ไมล์ เอ แปดหนึ่งศูนย์ แล้วที่มีระบบ เอช ดี อาร์ นะครับ แล้วก็ คันนี้ใช้โมดูล สี่ จี เพื่อดูตอนรถจอดได้ด้วยนะครับ ดูจากนอกสถานที่นะที่ไหนก็ได้เพราะว่าใส่ซิมไว้ในตัวนี้ ตัวนี้เป็นโมดูล สี่ จี ออปชั่นสั่งเพิ่มนะครับ กับรถ Subaru Forester เดี๋ยวเรามาดูกันว่าติดตั้งแล้วใช้งานยังไงแล้วก็ เวลาติดตั้งผ่านตัวรถที่มีระบบ EyeSight เนี่ย เราติดตั้งยังไง มาดูกัน ชุดนี้ใช้ ฟิลแท็บนะครับในการติดตั้ง เพราะว่าตัวสาย hardwire kit จะเป็นสายไฟเปลือยๆมา เราก็มาทำชุดฟิลแท็บให้ นะครับ พร้อมสำหรับ การติดตั้ง ตัวกล้องแบบนี้นะครับ ถ้าลูกค้าสั่งออนไลน์มาแล้ว ติดตั้งไม่ได้นะครับ ไม่รู้จะติดตั้งยังไง ติดตั้งเองก็ไม่เป็นกลัวเสียหาย ติดต่อทางร้านเรามาได้นะครับ เราติดตั้งให้นะครับ คันนี้เขาก็ จ้างเรามาติดตั้ง ก็ติดตั้งได้นะครับ และที่สำคัญ ของเราบริการติดตั้งถึงบ้าน ไม่ต้องเข้าซอกเข้าซอย ติดตั้งถึงบ้านเลย แชร์สถานที่ไหมถูกแล้วกัน ยี่สิบเจ็ด สามสิบ ก็ทำการ format memory นะครับ เสร็จแล้วก็ตั้งค่าเบื้องต้นก่อน ตั้งค่าเบื้องต้นให้การใช้งานของกล้องเนี่ยขณะที่เราติดตั้งเนี่ย กล้องจะได้ทดสอบตัวเองไปนะครับ ว่าระบบจอดรถระบบอะไรทำงานดีหรือเปล่า ตัวนี้ลูกค้าสั่ง ผ่านระบบออนไลน์มานะครับ ก็ได้เมมเมม ถ้าถามในมุมมองผมก็ ไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้ไปก่อน แต่ว่าควรจะไปเปลี่ยนเมมภายหลังนะครับ ให้เมมเป็นเมมที่มีคุณภาพเป็นเมมที่มีมาตรฐานจริงๆนะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้งานไปเนี่ย โอกาสที่ กล้องจะ ไม่บันทึกเนี่ยมันมีสูง เพราะว่าเราใช้เมมแบบเนี้ย ไม่มีทั้งผู้ ผลิตไม่มีทั้งผู้นำเข้านะครับ คือเราไปเสี่ยงแบบนี้ไม่ได้ เราอุตส่าห์ใช้กล้องระดับเทพ แต่เราใช้เมมยาง ไม่ได้นะครับ แล้วก็การใช้ สาย hardwire kit เนี่ยมันบันทึก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดังนั้น เมมจะมีความสำคัญทันทีนะครับ ถ้าเราใช้เมมแบบเนี้ย เราฝากผีฝากไข้กับมันไม่ได้ ถึงกล้องจะออนไลน์ตลอดเวลาแต่มันไม่บันทึกคุณก็มีปัญหาอยู่ดี นะครับ ฝากเรื่องเมมนะครับ ผมไม่ได้ขายเมมนะ แต่ผมบอกว่าให้ไปซื้อเมมที่มีคุณภาพ ตอนนี้แล้วครับเรา กำหนดจุดติดตั้งกล้องนะครับ แล้วก็ ติดตั้งเข้าให้ตรงตามระบบของเขานะครับ เพื่อไม่ให้ เราไปขวางอะไรกับระบบของรถ ก็เดี๋ยวพอติดตั้งตรงนี้เสร็จ เราก็เก็บสายละ อันนี้กล้องหน้านะครับ ติดตั้งขึ้นไปละ ลองแผ่นใสเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรากำลังกำลังทำการ เก็บ สายด้วยท่ออ่อน ตอนนี้เราทำการ เก็บสายนะครับ ก็ เก็บสายด้วยท่ออ่อนให้เรียบร้อย แล้วก็ เดี๋ยวจะเดินทาง เดี๋ยวจะทำการเก็บ สายข้างหน้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไปที่ห้องโดยสารด้านหลังกัน นะครับ นี้ผม ไล่เก็บสายกล้องหน้าก่อน ตัวซูบารุจะ ตัวซูบารุจะทำ ลำบากนิดนึง แต่ว่าก็ทำได้ ก็ตัวโมดูลเราก็จะวางไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูภาพโมดูลอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนตัว Subaru คันนี้เป็นรถ Subaru Forester นะครับ เราติดตั้งผ่านระบบของ EyeSight แล้วเราก็ เลื่อนตัวกล้องขึ้นด้านบนนะครับ เดี๋ยวเวลาติดตั้งเสร็จแล้วมาดูกันว่า เป็นยังไงกัน เวลาติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทดสอบระบบของกล้องติดรถยนต์ด้วย มาดูกันครับ ดับจนได้ ค่อยตาม โอเค ขั้นตอนนี้นะครับก็ ทำการติดตั้งตัวกล้องหน้า นะครับ แล้วก็เก็บสาย แล้วพันเข้าเทปให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เก็บไว้ด้านใน เวลาเราติดตั้งแล้วมันจะได้ดู เข้าไปกับตัวรถไม่เลอะเทอะนะครับ บางทีเราติดตั้งกล้องติดรถยนต์แต่ว่า มันดูเลอะเทอะด้านหน้า เราก็ทำการติดตั้งเพื่อไม่ให้มัน ดูเลอะเทอะเกินไป <coughs> เดี๋ยวมาดูเวลาติดเข้าไปแล้วเนี่ยหน้าตาเป็นไง เดี๋ยวทำให้ดูตอนนี้เลย อ่ะ ติดตั้งนะครับ เราก็ จัดสายก่อนนะครับเข้าท่อให้เรียบร้อยตามตำแหน่งที่เราต้องการ เลื่อนมา ไม่ให้มัน ตึงแล้วก็หย่อนเกินไป นะครับ เสร็จแล้ว ผมก็จะใส่กล้องอ่ะ ตำแหน่งนี้ นะครับแล้วก็ ทำการ เก็บตัวสายก่อน อืม นะครับ โอเค เก็บตัวสายจัดกระจกเรียบร้อย แล้วก็ออนระบบรถดู <coughs> ผมออนระบบแล้วนะครับเดี๋ยวดูว่ากล้องทำงานไหม กล้องทำงานเรียบร้อย
เมื่อกี้ที่เราพูดเรื่องเงินที่เราพูด
โอเค
ไปเรื่อย
ซองมันอยู่ในนี้ปะ
ๆไม่มี ค่ะ ซอง
โอเค ตัว กล้องติดรถยนต์ที่เราใช้นะครับ ก็ควรใช้ถ้าถามผมนะผมจะ แนะนำว่าใครที่ซื้อกล้องมาแล้วมีเมมแถมมาด้วยเนี่ยให้ดูเมมดีๆถ้าเมมไม่ได้มีชื่อผู้ผลิตชื่อผู้นำเข้า ระยะของการรับประกันที่แบบเป็นการรับประกัน memory จริงๆเนี่ย ให้เราซื้อเมมใหม่เปลี่ยนนะครับยิ่งเป็นกล้องที่ใช้ พวก สาย hardwire kit หรือพวกโมดูล สี่จี ตัวเนี้ย memory ยิ่งต้องมีความสำคัญนะครับถ้าเราใช้เมมห่วยๆแล้วพอใช้ การบันทึกไปเนี่ยเราโอ้โหกล้อง สี่เค เซนเซอร์ตัวใหม่สายบันทึกแบบ สี่จี แต่ว่า memory เราคุณภาพต่ำ อันนั้น ข้อมูลที่เราได้อาจจะเสียหายก็ได้นะครับดังนั้นแนะนำให้ซื้อเมมที่มีคุณภาพ ตอนนี้ตัวกล้องนะครับ ก็เดินมาถึงสายทางตอนท้ายละ เดี๋ยวเราก็จะทำการ ติดตั้งกล้องหลังกันนะครับ กล้องหลังตัวนี้เป็น อาร์ ซี สิบสอง นะครับ อาร์ ซี สิบสอง กับ อาร์ ซี สิบเอ็ด ต่างกันตรงที่ว่า อาร์ ซี สิบสอง เนี่ยมันมีระบบ เอช ดี อาร์ นะครับ ก็คือมีระบบชดเชยแสง อาร์ ซี สิบเอ็ด ไม่มีนะครับ อาร์ ซี สิบเอ็ด จะแถมจะเป็นกล้องหน้าหลังในส่วนของพวก กล้อง a100 หรือก็ขายแยก ตัวนี้เป็น อาร์ ซี สิบสอง ตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือการ ร้อยสายผ่านตัวท่อยางฝาหลัง เราก็ ประเมินก่อนนะครับว่ารถคันนี้ เราเปิดฝาพลาสติก ด้านหลังได้ไหม ถ้าเปิดได้เราก็เปิด แต่ถ้าเปิดไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีการแยงเอา นะครับ ที่บอกเปิดไม่ได้ไม่ใช่หมายความว่ารถทุกคันมันเปิดไม่ได้นะ แต่มันกรอบเปิดมาแล้วกิ๊บมันแตก เรารับความเสี่ยงของรถลูกค้าได้ไหม ถ้ารับได้เราก็เอาทำตาม แต่ถ้ารับไม่ได้เราก็ประเมินเอาว่า มันทำได้หรือไม่ได้อย่างไร นะครับ แต่ยังไงก็ตาม สายที่เราจะเดิน ก็ต้องผ่านระบบท่อยางอยู่ดี สำหรับงานติดตั้งตัว กล้อง เจ็ดสิบ ไมล์นะครับ เอ แปดหนึ่งศูนย์ ตัวเนี้ย กล้องหลังติดตรงนี้นะครับสำหรับ Subaru Forester นะครับแล้วเราก็ปรับองศาได้ นะครับเวลาปรับองศากล้องหลังก็พยายามปรับลงมาให้เตี้ยก่อนให้เห็นตรงนี้ก่อน แล้วค่อยหงายขึ้น นะครับเดี๋ยวเราไปดูกล้องหน้ากันว่า ตัวโมดูลติดตั้งอยู่ตรงไหน ไป ตัวโมดูลนะครับก็เลือกวางตำแหน่งใกล้เคียงคนขับ นะครับ มันสามารถ แก้ไขได้ง่ายแล้วก็ ถอดซิมใส่ซิมกดสวิตช์ได้ง่ายนะครับก็อยู่ตรงนี้ ส่วนสายกล้องนะครับถูกเก็บทั้งหมดแล้ว โผล่อีกทีด้านหลังกระจกเลย